สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณ Krunamfon จะพาทุกคนนะคะ ไปดูนะคะว่าอะไรคือ liveworksheet นะคะ หรือว่าโปรแกรมในการสร้างสื่อในการจัดการเรียนรู้นะคะ เราไปดูว่า liveworksheet คืออะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราก็เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ liveworksheet เหมือนเดิมนะคะปึ๊บ เสร็จแล้ว เราก็จะมาดูว่า liveworksheet คืออะไรนะคะทุกคน นี่เขาจะมีตัวอย่างใบกิจกรรมนะคะ แต่ละกิจกรรมเราสามารถออกแบบกิจกรรมได้ตามความสนใจของเราเลยนะคะ ตามเนื้อหาที่เราต้องการจะสอนเด็กๆเลย ว่าเราจะออกแบบแบบไหน นี่เลยนะคะ สามารถออกแบบได้ทุกช่วงชั้นทุกช่วงวัยเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะออกแบบแบบไหนนะคะ ในลักษณะใด ส่วนวิธีการที่จะออกแบบหรือวิธีการทำนะคะของ liveworksheet เดี๋ยว Krunamfon จะทำไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เรามาดูก่อนว่า liveworksheet คืออะไรนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณ Krunamfon ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ